ครับในยุคสามกษัตริย์แห่งล้านนานะครับมา พญารามแห่งสุโขทัย พญาเมงลายแห่งเจียงใหม่นะครับและก็พญางำเมือง แห่งพะเยานะครับ สมัยนั้นเปิ้นก็ สื่อสารกันด้วย การเขียนนะครับมาเปิ้นจะเขียนด้วยอักษรฝักขามนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากยุคสามกษัตริย์แล้วนะอโยธยาเปิ้นก็เอา อักษรเหล่านี้นะมาเป็นไปแปลงเป็นอักษรไทยนะครับอืม อักษรไทยก็เขียนไปตามนั้นนะครับมา ส่วนล้านนานั้นก็เอามาพัฒนามาเป็น อักษร ธรรม บาลีล้านนานะครับ อักษรธรรมบาลีล้านนานะครับ ก็ยุคนั้นนะครับมายุคต้นนะเป็นอักษรธรรมบาลีล้านนานะจนกว่าจะมาเป็นภาษาเจ้าบ้านเนี่ยก็คือพัฒนาจาก ภาษาธรรมบาลีล้านนาเนี่ยมา มาเป็นภาษาเจ้าบ้านนะครับยุคต้นนั้นก็จะบ่มีไม่เยาะไม่ซัดนะครับเห็นไหม พวกก็จะอ่านไปอย่างนั้นนะครับมา หลังจากนั้นมาก็จนถึงจะมีไม้ต่างๆผสมเข้ามานะครับมาเลย อักขระอื่นๆเอา สร้างขึ้นมาใหม่นะครับให้มันครบเครื่องนะครับมาก็ จนถึง ภาษา ล้านนาปัจจุบันนี้นะครับเห็นไหม อันนี้เราจะมาโอ้ถึงภาษา ธรรมบาลีล้านนาเบื้องต้นนะครับมัน เพื่อการอนุรักษ์กันไว้นะครับมาเพราะว่าสมัยนี้นะครับ ตาม สถานศึกษาต่างๆโรงเรียนต่างๆวัดวาต่างๆเปิ้นไม่ได้สอนกันแล้วนะครับ เปิ้นจะไป สอนบาลีไทยหมดนะครับเพราะเหตุผลเปิ้นว่าก็คือตุเจ้านะครับที่จะเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดต่างๆเนี่ยเปิ้นจะต้องบรรเรียนเก้านะครับ อย่างน้อยๆก็วัดน้อยๆก็ปริญญาห้านะครับมันจะต้องอย่างนั้นนะครับมาต้องถ้าแบบ พระใดมันมีปริญญาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ตุเจ้าก็ไปเรียนภาษาบาลีไทยหมดนะครับภาษาเมืองบาลีเมืองบาลีล้านนามันก็จะสูญหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอมาอธิบายให้นะครับวันนี้นะครับเอาแค่ อ่านเขียนเบื้องต้นนะครับมาถึงกับแจกวิพัฒน์นะครับแจกวิพัฒน์ก็คือมัน มันจะ แปลงไปหลายกรรมนะครับกรรมเดียวเนี่ยมันจะแปลงไปไปไปหลายกรรมนะวิพัฒน์นะอ่า มันมันแล้วแต่บริบทนะครับอ่ามันแล้วแต่คำเป็นคำนามคำคำบุพบทคำถามคำอะไรอย่างว่าสปะสเปดนะอ่าตาม ตามนั้นนะครับอ่าเอามาดูเลยนะครับอ่า อ่าว่าภาษาบาบาลีนะครับมาถ้าถ้ามีตัวซ้อนนะครับถ้ามีตัวซ้อนเนี่ย ตัวข้างหน้ามันจะเป็นพยัญชนะต้นนะครับเสมือนมีไม้หัน อากาศหรือก็ไม้สัตว์นะอยู่ทางบนนะครับมาอยู่ทางบนนะครับมา ก็อ่านเป็น อ่านไปไปตามนั้นนะครับมา สำหรับถ้าบ่มีไม้เอ่อมันมีตัวซ้อนไหนแม้วันนี้มันมีตัวซ้อนนะครับ ก็อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวนะครับเปิ้นจะมีไม้ประประดับไว้อยู่นั่นนะครับไม้อยู่ก็มีอยู่แปดตัวนะครับไม้ของภาษา บาลีล้านนาเนี่ยครับมา อ่าเรามาดูเลยนะครับอ่าตัวสะนะครับ ตัวสะไม่กุนะครับอ่าอ่านว่าสุนะครับอ่าตัววะไม่กิอ่านว่าวินะครับอ่าตัวจะ ไม่กาอ่านว่าจานะครับอ่าไม่ใช่วิชานะครับอ่าวิจานะครับวิจาตัว หน้านะครับไม้โกบาลีนะครับไม้โกบาลีก็ประกอบด้วยไม้เก๋ทั้งหน้าไม้ไม้กาทั้งหลังนะครับอ่าเมื่อไม้กามาเจอตัวหน้ามันกลายเป็นตัวนานะครับเห็นไหมอ่านว่าโนนะครับตัวเนี้ยโน พระนะครับอ่าตัวนี้มันตัว มันมันมีสระอย่างมันก็อ่านตัวของมันเองเลยนะครับพระนะครับพระอ่าตัววะนะครับไม้อ่า ตัวอังอยู่บนเนี่ยนะครับมันเป็นเป็นตัวงะนะครับมาสะกดด้วยตัวงะนะครับตัวอังนะพระวังนะครับพระวังพระวังตัวนี้ตัวไม้โกบาลีนะครับตัวหะนะครับอ่านว่าโหนะครับ ตัวตาไม่กี้อ่านว่าตินะครับโหตินะครับสุวิจาโนพระวังโหตินะครับอ่าอันนี้เรามาดูบาลีไทยนะครับ บาลีไทยเพิ่งจะเขียนว่าอย่างอี้นะครับแต่เราจะอ่านเป็น เสียงกำเมืองนะครับอ่า สุวิจาโนพระวังโหตินะครับมาที่อันนี้เนี่ยที่เขาไปเรียนนะครับอ่าบาลีไทยนะครับจะต้องเขียนอย่างอี้นะครับเห็นไหมพระวังโหตินะครับ เรามาดูคำอ่านแล้วนะครับมากำอ่านนะครับมา อ่านว่านะครับอ่านว่าสุวิจาโนเห็นไหมพระวังโหตินะครับอ่าเนี่ยแปลว่านะครับแปลว่า ผู้ หูดีเป็นผู้ จำเริญนะครับมาเนี่ยอันนี้เป็นคำแปลนะครับคำแปล สุวิจาโนพระวังโหติเนี่ย ผู้หูดีเป็นผู้จำเริญนะครับเห็นไหม เขียนเป็นภาษาล้านนาปัจจุบันได้ว่าอย่างอี้นะครับเห็นไหมอ่าผู้หูนะครับแม่ตัวหูเนี่ยออกเสียงหูเนี่ยครับอ่าภาษาล้านนาเปิ้นจะใช้ตัวละแตนนะครับอ่าถ้าเป็นหูเนี่ยถ้าเป็นรู้อ่ามันมันเป็นคำไทยนะครับเป็นรู้นะครับอ่า ภาษาล้านนาเปิ้นออกเสียงฮูนะครับอ่าฮูก็เอาตัวละเขียนนะครับอ่าเปิ้นเอาตัวละเสียงฮอนกฮูกเนี่ย ในตั้งแต่โบราณมาแล้วเนี่ย เปิ้นจะเอาตัวละเขียนแทนนะครับอ่าตัวฮอนกฮูกที่เป็นเป็นภาษาล้านนาน่ะเปิ้นจะเอาตัวละเขียนแทนนะครับเห็นไหมเขียนว่ารู้นะอ่านว่า อ่านว่าหูนะครับผู้หูดีนะครับ เป็นนะครับเป็นนะครับอ่าตัวนี้เป็นนะครับผู้ นะครับ จำนะครับเสียงจัตวานะครับจำเลินนะครับจำเลินนะครับมาเลินสะกดด้วย ไม้กลนะครับมาเลินนะครับไม้กลนะครับอ่า เปิ้นก็จะใจห่างหน้านั่นนะครับอ่าเลินนะครับอ่าสมัยบัดเดียวนี่เอาตัว ตัว เอาตัวยะนะครับมาสะกดนะครับมาเฮียนแบบภาษาไทยเอ่อก็กลัวมันจะบ่เหมือนก็อ่า ก็ก็สุดแล้วแต่นะพยาสอบอย่างไรแต่เกาเงาบนเปิ้นเอาตัวหน้านะครับตัวหน้าสะกดนะครับอ่าแต่เวลาเขียนนั่นน่ะมันมันเขียนหรืออ่านมันก็บ่เป็นหยังเอาหน้าตามันเหมือนไทยๆหน่อยก็บ่เป็นหยังจำเลินนะครับเห็นไหม แต่กำเมืองเนี่ยกำเมืองเนี่ยมันจำเลินเนี่ยเปิ้นเอาไม้กลนะครับอืม เปิ้นเปิ้นเอามีมีก้าไม้กลนะครับไม้กลนะครับจำเลินนะตัวหน้าสะกดนะครับมา ก็ หูไว้นะครับมาเราลองมาอ่านทบทวนหนึ่งกำนะครับมาทบทวนหนึ่งกำนะครับ ภาษาบาลีเห็นไหมอ่าก็มันก็ไม่ใช่ยากอย่างนี้นะมันจะยากตอนแปลนะครับเพราะว่าวิพัฒน์เนี่ยมัน อ่าวิพัฒน์เนี่ยมันมันนักนะครับมันก็แปลไปไปนะสุวิ จาโน ภะวังโหตินะครับสุวิจาโนภะวังโหตินะครับ แปลว่านะครับแปลว่าผู้ หูดีนะครับ ผู้หูดีเป็นผู้จำเริญนะครับมา ผู้หูดีเป็นผู้จำเริญนะครับมาท่านก็ ลองเอาไป ฝึกอ่านฝึกเขียนดูนะครับฝึกแปลด้วยนะครับมาก็แปลได้ก็ยิ่งดีนะครับมาฝึกอ่านฝึกเขียน ก็ เราก็ควรจะฮู้เป็นเบื้องต้นนะครับอ่านเขียนอย่างใดนะครับอืม ก็วันนี้ก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ